Bigheroone นะครับ สำหรับวันนี้ก็มี นะ มาเสนอท่านนะครับ ที่ท่านเห็นนี่นะฮะก็คืองานศิลปะ อันประณีตสวยสดงดงาม ลงมือตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำ นะครับรูปแบบที่ท่านเห็นนี่ชัดๆอย่างนี้นะ ก็จะมี สไตล์จีนนะครับมีบ้านมีอะไร บางคนอยู่ในจินตนาการ ท่านไม่ได้ไปจริงก็เอาอย่างนี้ไป ไว้ที่โต๊ะทำงานที่บ้านนะครับให้เครื่องประดับ สวยงามนะมี รูปสัตว์ต่างๆเหมือนกับอยู่จำลองมาจากเหตุการณ์จริง ของโบราณ ทางจีนเลยนะ มีเต่ามีรูปเต่ามีอะไรอย่างนี้ให้มองเห็นว่า มันเป็นทั้งของมีค่าของขลังของ เสริม ราศีกันนะครับ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะฮะ มีครบหมดเลยนะครับ ก็ทำจากไอ้รูปไก่ข้างบนสีทองก็คือทำจากลูกปัดนะครับ อันยังไม่ชัดเราไม่ได้เอาพลาสติกหุ้มออกคือเราพร้อมส่ง ก็เลยมาไลฟ์ให้ท่านดูเท่านั้นเองนะเพราะลูกค้าสั่งแล้วนะครับ ตอนนั้นเราลืมไลฟ์ไปนะครับเดี๋ยวไลฟ์อีกที ตอนนั้นที่มันไม่มี พลาสติกหุ้มนะครับมันจะสวยมองเห็นเป็นประกายสวยงาม ทองในความกว้างก็ประมาณสัก เกือบ30-40 เซนนะครับ พอมันใหญ่เราก็จะ ท่านสั่งเล็กสั่งใหญ่ได้เราก็จะไปส่งถึงที่ ขับรถไปส่งถึงท่านเลยนะครับเพื่อความปลอดภัย ไม่เกิดความเพี้ยน
ดูว่าใหญ่ขนาดไหน เขาจะได้เห็นว่าใหญ่ขนาดไหนเทียบกับคน
นี่คนถือก็ประมาณนี้เอาก็ซื้อว่าประมาณสักเกือบ40เกือบ40 เซนนะประมาณนี้นะ หมอแล้วเราสั่งเล็กสั่งใหญ่ได้นะครับโอเค อย่างนี้นะครับ